1 2 3 4 และก็ 5 คนวันอาทิตย์ครับช่วงนี้ไพ่ขึ้นราชินีดาบต้องบอกว่าทุกอย่างทุกสิ่งต้องเข้มแข็งต้องฝ่าฟันด้วยรำแข้งรำขาของตัวเองพวกราชินีดาบหยาดเหงื่อและแรงกายใบที่2ครับราชินีไม้เท้าหมายถึงความขยันความอุตสาหะนะครับในช่วงนี้การงานการความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต้องบอกว่าอดทนขยันและนักสู้ใบที่3ครับสเตนผู้ชายนี่ต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจผู้หญิงแน่นอนนะครับเพราะว่าสเตนเนี่ยเราจะทำยังไงก็ต้องยอมแพ้ต่อให้เราจะดื้อเราจะรั้นเพราะฉะนั้นผู้ชายวันอาทิตย์นะครับอย่าใช้คำว่ากลัวเมียต้องบอกว่ายอมเมียแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงวันอาทิตย์ต้องบอกว่าในช่วงนี้ความเพียรพยายามความอุตสาหะมีมากจะทำอะไรแล้วแต่ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นวัยไหนน้องๆหนูๆหรือวัยทำงานต้องบอกว่าจะประสบความสำเร็จจากหยาดเหงื่อและแรงกายทุ่มเทสุดๆใบที่4ครับได้ไพ่1เหรียญช่วงนี้คนวันอาทิตย์ดวงเฮงมีโชคมีลาภจะซื้อจะติดต่อจะค้าขายจะทำกำไรไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอะไรหรือแม้กระทั่งอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะประกอบกิจการเกี่ยวข้องกับซื้อขายแลกเปลี่ยนช่วงนี้ต้องบอกว่าขอให้เกิดวันอาทิตย์จะประสบความสำเร็จกล้าที่จะลงทุนสักนิดหนึ่งพวก1เหรียญเนี่ยให้เลยเรื่องของโชคลาภได้ด้วยนะครับใบที่5ครับ The World ใครทำที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนรวมถึงต่างประเทศมีโอกาสที่จะนะครับเรียกว่าประสบความสำเร็จ Export Import อาจจะต้องดูในรูปของช่องทางแนวทางสิ่งต่างเอาไว้บ้างในอนาคตมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ด้านความรักครับในช่วงนี้ต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่โสดอยู่ก็จะต้องหาคู่ได้แล้วครับใกล้หน้าหนาวแล้วคนวันอาทิตย์มีโอกาสประสบความสำเร็จและไพ่ The World ขึ้นมาขนาดนี้ต้องบอกว่าคนที่มองในเรื่องของคู่รักที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือว่านะครับความพึงพอใจ มีโอกาสครับบางคนก็แปลความหมายถึงว่านักเรียนนอกสิ่งต่างๆความรู้ส่วนคนมีครอบครัวแล้วในช่วงนี้ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพราะว่าไพ่ลำแข้งลำขาตัวเราเองและคนรักมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะมีทะเลาะกันบ้างครับเพราะว่ามีไพ่ดาบขึ้นมาเป็นใบแรกความเห็นไม่ตรงกันแต่ก็ไม่ได้ถือว่าร้ายอะไรมากมายนะครับสำหรับสุขภาพช่วงนี้ต้องบอกว่าใครที่เจ็บป่วยอยู่มีโอกาสดีขึ้นครับแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นนอนพักฟื้นสักนิดหนึ่งส่วนนะครับชีวิตส่วนใหญ่คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้จะเอาใจใส่ในเรื่องของอาหารของกินมากมายเพราะฉะนั้นใครที่ไม่เป็นอะไรต้องบอกว่าแข็งแรงนะครับ ดูนะครับได้ไพ่ใบแรกขึ้นมาครับ2ถ้วยคนวันจันทร์ครับในช่วงนี้เด่นเรื่องของความรักหุ้นส่วนหรือว่าพูดง่ายๆว่ามากกว่า1คนขึ้นไปแต่ดีอย่างนะครับคนที่ขึ้น2ถ้วยเนี่ยและเกิดวันจันทร์ยังโสดอยู่ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้มีคนเข้ามาในชะตาชีวิตหรือว่าเดินทางไปไหนก็อาจจะปิ๊งปังรู้จักใครมีความสนิทสนมนะใบที่2ครับ1ถ้วยแม่หัวใจเป็นสีชมพูอีกแล้วครับ1ถ้วยเป็นไพ่ความรักความผูกพันช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเพื่อนฝูงสังคมอาหารของกินนะครับช่วงตกเย็นไปนี่ก็เรียกว่าสังสรรค์นะครับร้านอาหารครอบครัวความรักนี่1ถ้วยหัวใจนะครับใบที่3ครับ1ดาบแม่เป็นไพ่ของความเข้มแข็งด้วยเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างจะรีบไปสังคมจะรีบไปสังสรรค์ก็ต้องเคลียร์การงานทำอะไรแบบเรียกว่าให้เสร็จนะครับตามกาลเวลาที่กำหนดไว้พวก1ดาบเนี่ยขยันอดทนอึดนะใบที่4ครับ Judgment จะดีอย่างสำหรับคนที่อยากมีลูกนะครับครอบครัวความรักผูกพันมาระยะหนึ่งแล้วอยากจะมีเบบีอยากจะมีลูกช่วงนี้ครับคนวันจันทร์จะสมหวังนะครับถ้าใครยังไม่พร้อมก็อย่าพึ่งนะป้องกันเอาไว้ก่อนด้วยนะครับถ้าใครยังไม่พร้อมเพราะว่าดวงตอนนี้การกำเนิดโดดเด่นเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะความรักถ้าเป็นหนุ่มเป็นสาวยังไม่พร้อมก็มีความรักกันได้แต่ต้องป้องกันเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับเพราะคนวันจันทร์ในช่วงนี้การกำเนิด1ถ้วยกับ Judgment นี่ก็เรียกว่าการตั้งครรภ์หรือว่านะครับความรักความสุขความพึงพอใจนะใบที่5 The Empress มาย้ำเติมอีกแล้วครับไพ่แห่งความเป็นแม่เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยมีความสุขครอบครัวโดดเด่นหรือว่าได้รับข่าวดีจากลูกหลานบริวารนะครับในเรื่องของการเรียนการศึกษาการทำงานผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เป็นเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้จะมีคนช่วยเหลือแต่ไพ่ของนะครับคนวันจันทร์จะเน้นความสุขซะมากกว่าเพราะฉะนั้นการเงินการทองจึงจะเข้าซ้ายออกขวาแต่ก็หาได้ตลอดนะครับสุขภาพครับในช่วงนี้คนวันจันทร์กินเก่งทานเก่งนะครับระวังเรื่องของเจ้าเนื้อนะครับก็เรียกว่าอาหารการกินที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะครับบางทีมันไปในเรื่องของการสะสมเป็นไขมันเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันจันทร์รู้ตัวแล้วว่าเจ้าเนื้อต้องไปออกกำลังกายครับส่วนใครที่เจ็บป่วยอยู่แล้วนะครับก็ออกกำลังกายหรือว่าการทำอะไรที่แบบเขาเรียกว่า นอนพักฟื้นพักผ่อนนะครับพอเต็มที่แล้วก็จะต้องออกกำลังกายเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้มันจะสะสมพวกไขมันคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ก็มักจะต้องเอาใจใส่พวกอาหารของกินแป้งน้ำตาลเบาหวานอะไรรวมถึงโรคไตได้ด้วยนะครับแต่ยังไม่ได้เป็นไพ่ร้ายแรงให้ระวังและเอาใจใส่เพราะว่าช่วงนี้มีความสุขส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับจะได้เดินทางไปเที่ยวนะครับทั้งสัปดาห์หรือว่าพูดง่ายๆว่าทุกวันนะช่วงนี้หน้าหนาวไงนะครับช่วงเย็นก็มีตลาดถนนคนเดินบ้างสถานที่ สิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นใครบางคนก็ จัดปาร์ตี้จัดอาหารนอกบ้านมีความผาสุกเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยมีลาภปากมีโชคกับอาหารของกินรวมถึงคนรักใครอยากมีโชคนะถามถึงคู่รักถามถึงแฟนหรือว่าลูกหลานก็ได้นะครับ ครับคนวันอังคารครับได้ไพ่4เหรียญเลยช่วงนี้ต้องบอกว่ารู้จักค่าของการเงินนะครับ4เหรียญเนี่ยทั้งเหยียบทั้งกอดทั้งเทิดทูนเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวแทนของการประหยัดมัธยัสถ์เพราะฉะนั้นใครที่เป็นหนี้เป็นสินนะครับก็อยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้หมดเพราะรู้สึกว่าห่วงลูกหลานห่วงบริวารหรือแม้กระทั่งตนเองนะครับใบที่2ครับได้ไพ่ The Empress จักรพรรดินีต้องบอกว่าช่วงนี้ครับคนวันอังคารจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยช่วยเหลือในเรื่องของการงานการติดต่อการพูดคุยอะไรมองหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงผิวขาวนะครับผิวพรรณดีๆหน้าตาดีๆเนี่ยแหละจะช่วยเหลือคนวันอังคารได้ใบที่3ครับอัศวินไม้เท้าช่วงนี้ชีพจรลงเท้าครับจะมีดวงของการเดินทางขึ้นเหนือลงใต้ไปนู่นไปนี่นะครับหรือใครบางคนมีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับเปลี่ยนรถนะรีไฟแนนซ์โยกย้ายนะครับซื้อของใหม่นะครับเอาของเก่าไป turn นี่ครับใบที่4ครับได้ไพ่3ถ้วยนะครับอาหารการกินความสุขความอุดมสมบูรณ์ต้องบอกว่ากินเก่งทานเก่งนะครับถึงจะรู้จักนะครับคุณค่าของการเงินการทองแต่ถ้าเป็นการซื้อข้าวของทรัพย์สินสิ่งต่างในเรื่องของอาหารเข้าบ้านเนี่ยคนในบ้านคนในครอบครัวของคนวันอังคารก็ไม่อดนะครับมาดูนะครับใบที่5 9ดาบครับช่วงนี้ต้องระวังสุขภาพไว้สักนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารมีดวงไปงานอวมงคลหรือว่างานศพด้วยเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องระวังเกี่ยวข้องกับเจ็บคอมีเสมหะหรือว่าเป็นไข้ไม่สบายได้รวมถึงการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแขนขาและหลังสำหรับคู่รักใครที่มีความคาราคาซังมานานมีปัญหามานานช่วงนี้ครับมีโอกาสหย่าร้างเลิกรานะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารและมีปัญหากันมานานเพราะว่าไพ่อิทธิพลของ9ดาบนะครับต้องบอกว่าการคิดเล็กคิดน้อยความอึดอัดการสิ้นสุดกับสิ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสเปลี่ยนแปลงสำหรับคู่รักที่มีปัญหานะส่วนใครที่ยังไม่ได้มีปัญหาช่วงนี้ก็อยากจะให้จูงมือกันไปทำบุญครับนะทำบุญทำกุศลหรือว่านะครับสะเดาะเคราะห์สิ่งต่างๆปัญหาในช่วงนี้เพราะว่า9ดาบเนี่ยมันทำให้ปากเสียงกับความรักหรือว่าการขัดแย้งกันได้แต่ใครถ้ารู้ไว้ก่อนก็ไปจูงมือกันไปทำบุญส่วนคนโสดครับช่วงนี้ต้องบอกว่า มีโอกาสพบรักกับพ่อไม้แม่ไม้แต่จะค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์สักนิดหนึ่งก็เรียกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะรู้จักค่าของการเงินเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคู่รักแล้วเริ่มต้นในช่วงนี้ต้องใจกว้างๆนะครับเพราะว่าการเงินการทองของคู่รักที่เข้ามาเนี่ยเขาจะค่อนข้างเขียมเพราะฉะนั้นคุณเข้าไปคุณก็จะต้องรู้จักที่จะอดออมและประหยัดตามเขาด้วยนะครับนี่คือคู่รักของคนวันอังคารที่โสด ดูนะครับไพ่ใบแรกครับ3เหรียญ ช่วงนี้ต้องบอกว่าโชคลาภของคนวันพุธอยู่ที่คำพูดอยู่ที่การเจรจานะครับค้าขายติดต่อพูดคุยอะไรในช่วงนี้มีเงินมีทองนะครับ3เหรียญนี่ลูกค้าเก่าๆหรือว่าลูกค้าที่เราจะลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยมีสนใจในเรื่องของกิจการหรือการงานของคนวันพุธนะครับใบที่2ครับ Temperance Temperance แปลความหมายถึงว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะครับเกี่ยวข้องกับไลฟ์สดเกี่ยวข้องกับสมาร์ทโฟนหรือว่าพูดง่ายๆว่าค้าขายบนออนไลน์เนี่ยบนโทรศัพท์มือถือเนี่ยมีโอกาสได้ดีนะครับใบที่3ครับ10ดาบช่วงนี้ใครอยากจะปรับเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานหรือโยกย้ายก็มีดวงและ10ดาบเนี่ยมีโอกาสที่จะไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยรวมถึงไปงานศพนะครับและก็แปลความหมายถึงว่ารื้อถอนขุดเจาะซ่อมแซมปรับปรุงข้าวของสิ่งต่างที่เสียเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนวันพุธอาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมสิ่งของนะครับใบที่4ครับ1ดาบแต่ก็จะประสบความสำเร็จผ่านทุกอย่างไปได้ใบที่5ครับพระสังฆราชใจบุญใจกุศลเพราะฉะนั้นคนวันพุธครับช่วงนี้อาจจะมีคนเดือดร้อนนะครับมีคนมีปัญหานะครับความทุกข์ความกังวลและคนวันพุธก็ต้องช่วยเหลือเพราะอะไรใจบุญใจกุศลเพราะฉะนั้นจะมีกันบ้างครับญาติพี่น้องหรือว่าคนในบ้านคนในครอบครัวนะครับเดือดร้อนการเงินการทองคนเกิดวันพุธก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลแต่ผ่านพ้นประสบความสำเร็จได้ครับสำหรับความรักครับช่วงนี้คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักทางด้านออนไลน์นะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่คนอายุมากนะครับห่างกันหลายรอบหลายปีนะครับแต่เป็นคนใจบุญใจดีส่วนคนมีครอบครัวแล้วครับกระทบกระทั่งกันบ้างครับในช่วงนี้ปากเสียงการขัดแย้งการแง่งอนนะครับเพราะว่าคนวันพุธไม่ค่อยพาไปเที่ยวไปนู่นไปนี่นะครับคู่ครองคนรักก็รู้สึกน้อยใจเรียกร้องความสนใจให้คนวันพุธแบบต้องรีบพาก็ไปเที่ยวไปวัดไปทำบุญไปสิ่งต่างๆนะครับสุขภาพครับในช่วงนี้คนวันพุธต้องระวังเกี่ยวข้องกับความดันวิงเวียนศีรษะรวมถึงการปวดเมื่อยมีโอกาสครับเกี่ยวข้องกับทานยาหาหมอหรือว่านอนพักฟื้นพักผ่อนสักระยะหนึ่งก็จะดีขึ้นครับ คนวันพฤหัสครับได้ไพ่1ดาบต้องบอกว่าเข้มแข็งกล้าหาญอดทนมีความเพียรพยายามครับ1ดาบเนี่ยแปลความหมายว่าช่วงนี้มักจะได้เดินทางไกลหรือมีเรื่องของหน้าที่การงานความรับผิดชอบที่จะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับใบที่2ครับราชินีดาบดาบแล้วก็ดาบอีกต้องบอกว่าทุ่มเททั้งกายและใจเพราะฉะนั้นการงานในช่วงนี้อาจจะดึกดื่นมืดค่ำหรือว่าต้องทำติดติดติดต่อกันเลยนะครับใบที่3ครับ1เหรียญแต่ถ้าทำแล้วไม่ต้องกลัวนะ1เหรียญนี่เป็นไพ่ได้ดีจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงหรือว่าการเงินการทองเพราะฉะนั้นทุ่มเทเข้าไว้ครับจะได้ดีแน่นอนครับใบที่4ครับได้ไพ่10ไม้เท้าความรับผิดชอบงานใหญ่ๆหากคนวันพฤหัสรอการงานใหญ่ๆในช่วงนี้จะสมหวังนะครับใบที่5ครับ7ดาบแม่แต่บางครั้งก็อาจจะต้องมีพักพวกหรือว่ามีการนะครับเส้นสายไว้บ้างเพราะ7ดาบก็แปลความหมายถึงการวิ่งเต้น7ดาบ1เหรียญอาจจะต้องมีเรื่องของการซื้อข้าวของทรัพย์สินสิ่งต่างๆคือพูดง่ายๆว่าแบ่งปันเพราะฉะนั้นลำพังทำอะไรคนเดียวเนี่ยก็มีโอกาสประสบความสำเร็จไหมมีแต่ก็ต้องเผื่อใจไว้อาจจะมีพรรคพวกเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างไวหรือว่าดีขึ้นด้านความรักครับคนวันพฤหัสในช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยใจอาจจะมีเรื่องของปากเสียงการขัดแย้งเพราะว่า7ดาบกับราชิดาบและ1ดาบแปลความหมายว่าคนวันพฤหัสรู้สึกว่าคนรักอาจจะดื้อไม่เชื่อฟังหรือว่าวอกแวกหรือว่ามีปัญหาอะไรปกปิดซ่อนเร้นช่วงนี้ก็เลยรู้สึกนะครับระหวาดระแวงนะครับค้นนู่นค้นนี้ตรวจสอบทุกอย่างเพราะฉะนั้นช่วงนี้ความรักสำหรับคนที่คบมานานแล้วมากกว่า7ปีก็ต้องรู้สึกว่านะครับอาจจะมีการนอกใจหรือว่ามีอะไรหมกเม็ดนะเพราะฉะนั้นความหวาดระแวงอาจจะทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจเพราะฉะนั้นเหนื่อยหน่อยสำหรับคู่รักที่คบกัน7ปีขึ้นมาแล้วและนะครับสำหรับคนโสดนะครับต้องระวังความรักที่อาจจะไปตกหลุมรักกับคนที่มีเจ้าของแล้วนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะแอบคบแอบติดต่อหรือว่าเหนื่อยใจใครบางคนรู้แต่บางครั้งรักเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่ากังวลใจว่าจะไปยังไงต่อจะเดินก็ไม่ได้จะหลบหลีกจะปกปิดจะอะไรก็มักจะมีคนระแคะระคายคนโสดก็ดูดูหน่อยละกันถ้าใครยังไม่มีใครดีที่สุดแต่ถ้ามีแล้วรู้สึกว่ากังวลหรือบางทีอาจจะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงด้านสุขภาพครับต้องบอกว่าระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกการปวดเมื่อยฟกช้ำดำเขียวเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันพฤหัสในช่วงนี้ขับรถทำอะไรต่างๆต้องไม่ประมาทรวมถึงนะครับใช้เครื่องมือนะครับที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการทำงานต้องระวังและก็ต้องรอบคอบเพราะว่ามีโอกาสที่จะเจ็บตัวได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส คนวันศุกร์ครับได้ไพ่1ดาบความเข้มแข็งความขยันความอดทนความนักสู้มีดวงเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลนะครับใบที่2ครับ9ถ้วยอาหารขนมนมเนยความสุขการกินการทานก็เรียกว่าทำงานเก่งแล้วก็ช้อปปิ้งหรือว่าหาความสุขได้ดีเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ความรักความสุขใจเพื่อนฝูงนะครับใบที่3ครับไพ่3ไม้เท้าขยันด้วยขนขวายก็ตือรือร้นมีการเพิ่มหรือการทำอะไร2อย่าง3อย่างเรียกว่ามีทั้งความสุขและการงานก็ได้ดีที่เหลือขอให้ได้ไพ่เหรียญนะคนวันศุกร์ใบที่4ครับได้เหรียญจริงๆต้องบอกว่าช่วงนี้คิดอยากจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จการงานจะซื้อขายติดต่อพูดคุย8เหรียญนี่คนวันศุกร์ได้เงินได้ทองนะจ๊ะแล้วก็ใบที่5ได้ไพ่8ไม้เท้าขวนขวายมีความสุขมีความรับผิดชอบได้ดีนะครับขยันอดทนด้านความรักครับในช่วงนี้เจ้าสำราญเหลือเกินคนวันศุกร์นะครับได้ไพ่9ถ้วยมักจะมีเรื่องของความรักแทรกซ้อนได้ใครบางคนก็บอกว่านะครับจับปลาสองมือคนโสดครับช่วงนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสพบรักแน่นอนในที่ทำงานจะติดต่อจะพูดคุยจะอะไรมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งลูกค้าเข้ามารักเข้ามาชอบแต่9ถ้วยอีกแล้วครับมักจะแปลความหมายว่ามีเข้ามาก็เข้ามาซ้อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้อาจจะแฮปปี้ก็ได้มีความสุขมีคนมารักเข้ามาชอบเยอะนะครับต้องตัดสินใจสักนิดนึงอย่าจับปลาสองมือเพลินละเดี๋ยวจะหลุดไปหมดสุขภาพครับในช่วงนี้คนวันศุกร์ดูแลตัวเองเป็นพิเศษเพราะว่าได้ไพ่1ดาบนะครับเสร็จจากการงานไปช้อปปิ้งไปออกกำลังกายโอ้โหนะครับต้องบอกว่าเตรียมพร้อมทุกๆอย่างคนเจ็บคนป่วยครับอาการจะดีขึ้นเพราะว่ามีความสุขมากมีอาหารคนดูแลอย่างดีมาดูครับดวงประจำวันพุธที่ 18 พฤศจิกายน 2563 ของคนเกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไร 1 2 3 4 และก็ 5 ครับคนวันเสาร์ครับได้ไพ่เจ้าชายเหรียญช่วงนี้ได้รับข่าวดีครับจะมีเรื่องของการเงินการทองหรือแม้กระทั่งเรื่องของบริวารนะครับให้โชคให้ลาภหรือได้รับข่าวดีลูกหลานนะครับนำความสุขความเจริญการเงินการทองมาให้นะครับใครที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกิดวันเสาร์ลูกหลานก็จะได้รับข่าวดีสิ่งต่างๆการเงินโอนเงินมาให้นี่หรือคนที่ทำงานจะได้เจ้าชายเหรียญก็เรียกว่านะครับงานใหม่ๆแล้วก็มีสิ่งต่างที่ดีใครอยากจะเปลี่ยนแปลงใครไปสัมภาษณ์งานไว้จะได้รับข่าวดีใบที่2ครับราชินีดาบทุ่มเทฝ่าฟันนะครับก็เรียกว่าคนขยันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนวันเสาร์จะตั้งใจทำงานจะติดต่อพูดคุยอะไร ก็เรียกว่าเอาใจใส่เป็นพิเศษใบที่3ครับ10ถ้วยความรักโดดเด่นนอกจากทำงานแล้วนะครับก็นัดพบนัดเจอลูกค้าบริวารหรือแม้กระทั่งครอบครัวจะพากันไปกินไปทานนะครับมีความสุขมีโอกาสไปเที่ยวค้างคืนสถานที่สิ่งต่างๆในช่วงนี้ในวันหยุดใบที่4ครับ5ถ้วยนะครับแต่สุขภาพครับต้องระวังเกี่ยวกับท้องเสียท้องผูกนะครับกินเยอะไงในช่วงนี้คนวันเสาร์ไปนู่นไปนี่ก็มักจะเกี่ยวข้องกับอาหารของกินเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีท้องเสียท้องผูกนะครับใบที่5ครับ Temperance ชีพจรรองเท้าหรือการซื้อขายที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์โลกโซเชียลในช่วงนี้นะครับจะได้ดีเป็นพิเศษมีโอกาสซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่หรือแม้กระทั่งนะครับข้าวของสิ่งต่างๆนะครับรถยวดยานพาหนะนะครับหรือแม้กระทั่งบ้านสำหรับใครที่ติดต่อในเรื่องของธนาคารเอาไว้ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีคนโสดครับคนโสดต้องบอกว่ามีโอกาสพบรักกับคนอายุน้อยเจ้าชายเหรียญครับต้องบอกว่ากินเด็กอีกแล้วครับเป็นอมตะนะคนวันเสาร์อ่ะ